ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆต่อไปนี้นะคะคุณครูจะสอนเกี่ยวกับ ทักษะของชีวิตนะคะ อุปกรณ์เหล่านี้นะคะถือว่าเป็นของเล่นสำหรับเด็กๆหรือเป็นสื่ออุปกรณ์เมื่อเราทำ กิจกรรมหลายๆวันเข้านะคะอุปกรณ์ก็จะมี วางอยู่หรือของเล่นเด็กๆก็ตามนะคะอย่างเช่น กระบะ คอกสัตว์นะคะหรือว่า อุปกรณ์เครื่องเรียนต่างๆนะคะ เหล่านี้เมื่อวางอยู่นานๆก็จะมีฝุ่นมีละอองมาเกาะหรือเด็กๆเล่นนะคะจับ ก็จะมีการสัมผัส ทำให้เกิดสกปรกนะคะเราก็ต้องมีการทำความสะอาดนะคะเป็นพื้นฐานเด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ ดูแลของเล่นของตัวเองได้นะคะหรือดูแล บ้านเฟอร์นิเจอร์ เล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆเช็ดของเล่นนะคะ ในการเช็ดของเล่นคุณครูก็มีน้ำนะคะ น้ำเด็กๆก็ต้องใช้ผ้าขี้ริ้วนะคะ อย่างน้อยก็ต้องสองผืนผืนแรกก็ ชุบน้ำจุ่มน้ำ ค่ะ เด็กๆในการเช็ดเราก็ใช้น้ำเปล่าและนะคะแล้วก็ยาฆ่าเชื้อโรคเดตตอลนะคะ ผสมลงไปในน้ำเล็กน้อยนะคะเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคให้สะอาดนะคะ เด็กๆก็ใช้ผ้าขี้ริ้วนะคะ ผืนเล็กๆที่เราจับได้ถนัดนะคะ จุ่มน้ำ แล้วก็บีบให้แห้งหมาดๆนะคะ เช็ดไปให้ทั่วนะคะ รวมทั้งที่จับด้วยนะคะ แผ่นนี้เราก็เช็ดทำความสะอาด ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ อุปกรณ์เราก็อาจจะยังเปียกน้ำอยู่เราก็ใช้ผ้าแห้งอีกผืนหนึ่งนะคะ มาช่วยเช็ดนะคะ ให้มันแห้ง ก็เหมือนเดิมนะคะ เช็ดทั้งด้านหน้าด้านหลังค่ะ อันนี้ก็เช็ดเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนที่จับ ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เด็กๆสามารถทำได้ เรามีสิ่งของอย่างอื่น บางอย่างเราสามารถนำไปล้างน้ำ ล้างน้ำยานะคะ ลงไปล้างน้ำได้เลย แต่อันนี้กรณีที่เป็นสิ่งของที่จะต้องระวัง ไม่ให้เปียกน้ำ มากเกินไปนะคะ เพราะว่าไม้บางอย่างก็โดนน้ำไม่ได้ นี่คุณครูก็ สอนให้เด็กๆมีทักษะชีวิตในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ